สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Moter ช่องที่พร้อมจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราว รีวิวและข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์ เทคโนโลยีรวมไปถึงโลกแห่งการบินทางทหารที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมาก และในวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับเครื่องบินตรวจการทางทหารที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในระดับโลก กับ Saab 340B Erieye รุ่นปรับปรุงปี 2026 ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีความสำคัญยิ่งต่อการป้องกันประเทศและการควบคุมทางอากาศ Saab 340B Erieye เป็นเครื่องบินตรวจการควบคุมและเตือนภัยล่วงหน้า หรือที่เราเรียกกันว่า AEW และ C ที่ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Saab ของประเทศสวีเดน ซึ่งขึ้นชื่อในด้านเทคโนโลยีการบินและการป้องกันประเทศมาอย่างยาวนาน เดิมที Saab 340 นั้นเป็นเครื่องบินโดยสารพาณิชย์ขนาดเล็กแบบ 2 เครื่องยนต์ใบพัด แต่ได้รับการปรับแต่งและติดตั้งระบบเรดาร์ Erieye ซึ่งเป็นเรดาร์ตรวจการขั้นสูงที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ทั้งบนอากาศและพื้นดิน จุดเด่นที่ทำให้ Saab 340B Erieye แตกต่างจากเครื่องบินตรวจการลำอื่น ๆ คือการติดตั้งเรดาร์ Erieye บนส่วนหลังคาของลำตัวเครื่องบิน ลักษณะเป็นแถบยาวคล้ายเสาอากาศขนาดใหญ่ ทำให้มีความสามารถในการตรวจการได้ครอบคลุมระยะทางกว่า 450 กิโลเมตร สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายร้อยเป้าพร้อมกัน และยังสามารถทำงานได้ในทุกสภาพอากาศทั้งกลางวันและกลางคืน เมื่อเข้าสู่การอัปเกรดในปี 2026 Saab 340B Erieye ได้รับการปรับปรุงทั้งในด้านสมรรถนะของเครื่องบินและระบบอิเล็กทรอนิกส์ ตัวเครื่องยนต์ได้รับการบำรุงรักษาและเสริมเทคโนโลยีใหม่เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าเดิม และสามารถบินได้นานขึ้นกว่า 9 ชั่วโมงโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเพิ่ม ซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งกับภารกิจทางทหารที่ต้องการการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของเรดาร์ Erieye ก็ได้รับการอัปเกรดให้มีความละเอียดสูงขึ้น สามารถตรวจจับเครื่องบินที่มีการพรางตัวหรือ stealth ได้ดีกว่ารุ่นก่อนนอกจากนี้ยังสามารถทำงานร่วมกับระบบควบคุมการรบสมัยใหม่ และเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยบัญชาการภาคพื้นดินหรือเครื่องบินรบลำอื่น ๆ ทำให้การปฏิบัติการร่วมกันมีความรวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น ในแง่ขององค์การใช้งานจริง Saab 340B Erieye ถูกใช้งานโดยหลายประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นสวีเดน บราซิล ปากีสถาน และกรีซ ซึ่งทุกประเทศต่างยืนยันถึงประสิทธิภาพในการตรวจการและการควบคุมห้วงอากาศ โดยเฉพาะในภูมิภาคที่มีความตึงเครียดทางการเมือง หรือภัยคุกคามทางอากาศ การมีเครื่องบิน AEW และ C แบบนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบเชิงกลยุทธ์อย่างมหาศาล หากมองในมิติขององค์การป้องกันประเทศ Saab 340B Erieye ช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถในการตรวจจับเครื่องบินข้าศึกตั้งแต่ระยะไกลก่อนที่จะเข้ามาถึงน่านฟ้า ทำให้กองทัพอากาศสามารถเตรียมความพร้อม ส่งเครื่องบินขับไล่เข้าสกัดกั้นได้ทันท่วงที อีกทั้งยังสามารถใช้ตรวจสอบการเคลื่อนที่ของเรือรบหรือการปฏิบัติการทางทะเลได้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยของประเทศอย่างแท้จริง เมื่อมองในรายละเอียดของห้องโดยสารและการทำงานภายใน Saab 340B Erieye มีการติดตั้งระบบคอนโซลควบคุมและจอภาพสำหรับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการหลายตำแหน่ง เจ้าหน้าที่สามารถนั่งทำงานตลอดการบินเพื่อตรวจสอบและวิเคราะห์ข้อมูลจากเรดาร์ที่ส่งเข้ามาแบบเรียลไทม์ภายในเครื่องมีการออกแบบให้เหมาะสมกับการปฏิบัติการระยะยาว มีที่นั่งที่สบายระบบปรับอากาศและอุปกรณ์สนับสนุนต่างๆที่ช่วยให้ทีมงานสามารถทำภารกิจได้ต่อเนื่องนานหลายชั่วโมง อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือ Saab 340B Erieye มีขนาดที่ไม่ใหญ่เกินไปเมื่อเทียบกับเครื่องบิน AEW และ C รุ่นใหญ่ๆ อย่างเช่น Boeing P-3 Sentry หรือ B-7 Redtail ทำให้มีต้นทุนการใช้งานที่ต่ำกว่า ใช้สนามบินเล็กได้ง่ายกว่า และการบำรุงรักษาก็ไม่ซับซ้อนมากนัก ถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะกับประเทศที่ต้องการขีดความสามารถด้านการตรวจการขั้นสูง แต่มีงบประมาณจำกัด ในปี 2026 Saab 340B Erieye ยังคงถูกยกให้เป็นเครื่องบินตรวจการขนาดกลางที่คุ้มค่าและทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งในโลก ความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายในระยะไกล การทำงานร่วมกับกองกำลังอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการในภูมิประเทศที่หลากหลายล้วนเป็นเหตุผลที่ทำให้หลายประเทศยังคงเลือกใช้งานแม้จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง Saab 340B Erieye อาจจะไม่ใช่เครื่องบินที่ใหม่ที่สุดหรือใหญ่ที่สุด แต่จุดแข็งของมันอยู่ที่ความสมดุลระหว่างราคา ประสิทธิภาพและการใช้งานจริงประเทศเล็กหรือประเทศที่มีพื้นที่ทางทะเลกว้างขวางสามารถใช้เครื่องบินรุ่นนี้ในการเฝ้าระวังภัยทางอากาศและทางทะเลได้อย่างคุ้มค่า และยังปรับแต่งระบบต่างๆให้เข้ากับความต้องการเฉพาะของแต่ละประเทศได้อีกด้วย ด้วยความสำคัญและสมรรถนะที่ครบถ้วน Saab 340B Erieye จึงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินธรรมดา แต่เป็นดวงตาที่มองไกลของกองทัพอากาศ เป็นเครื่องมือที่จะช่วยปกป้องประเทศและสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ในการป้องกันภัยทางอากาศและทะเลในอนาคต และทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดรีวิวและคุณสมบัติเด่นของ Saab 340B Erieye ปี 2026 หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์และอยากติดตามข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับโลกของยานยนต์และการบินต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่อง King Moter ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆที่น่าสนใจในทุกสัปดาห์